เมื่อกาลเวลาได้พาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอันแสนมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิต ทุกชีวิตล้วนถือกำเนิดขึ้นจากพิมพ์เขียวเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ภายในเซลล์ นั่นคือพันธุกรรม เส้นใย DNA ที่ถักทอกันอย่างประณีต บรรจุรหัสลับแห่งการมีชีวิตไว้ภายใน จากจุดเริ่มต้นนี้เอง นักวิทยาศาสตร์ผู้เปี่ยมด้วยความสงสัย ได้เริ่มต้นการเดินทางอันยาวนาน เพื่อไขปริศนาของพันธุกรรม ในปีพศ 2408 เกรกอร์เมนเดล บาทหลวงชาวออสเตรีย ได้ทำการทดลองปลูกถั่วลันเตาอย่างพิถีพิถัน และพบว่าลักษณะต่างๆของถั่วเหล่านั้นสามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตสืบทอดลักษณะเฉพาะได้อย่างไร แม้ในเวลานั้นเขายังไม่รู้จักคำว่ายีนหรือ DNA เลยก็ตาม กาลเวลาหมุนผ่าน ความรู้ด้านพันธุกรรมก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ในปีพศ 2496 เจมส์ วัตสัน และฟรานซิส คริก ได้ประกาศการค้นพบโครงสร้าง DNA แบบเกลียวคู่ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความลับวิธีการเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต การค้นพบครั้งนี้เป็นเหมือนการเปิดประตูบานใหญ่สู่ยุคใหม่แห่งชีววิทยาโมเลกุล ทำให้เราเข้าใจว่ารหัสพันธุกรรมถูกเก็บไว้อย่างไร และทำงานอย่างไร เมื่อเข้าใจโครงสร้างก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มอ่านรหัสพันธุกรรมเหล่านั้น โครงการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ Human Genome Project ที่เริ่มขึ้นในปีพศ 2533 และสำเร็จลุล่วงในปีพศ 2546 ได้รวบรวมข้อมูลพันธุกรรมของมนุษย์ทั้งหมด นี่เป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ ที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุยีนที่เกี่ยวข้องกับโรคต่างๆ ได้มากขึ้น นำไปสู่ความหวังใหม่ในการรักษาโรคทางพันธุกรรมที่เคยไม่อาจรักษาได้ และแล้วเทคโนโลยีก็ก้าวไปอีกขั้น สู่การแก้ไขยีน ในปีพศ 2555 เจนนิเฟอร์ ดาวนา และเอมมานูเอล ชาเพนเทีย ได้พัฒนาเทคนิค CRISPR-Cas9 ซึ่งเป็นเครื่องมือตัดต่อยีนที่แม่นยำดุจกรรไกรชีวภาพ เทคโนโลยีนี้ทำให้เราสามารถแก้ไขยีนที่ผิดปกติใน DNA ได้อย่างจำเพาะเจาะจง เปรียบเสมือนการแก้ไขตัวอักษรผิดในหนังสือชีวิต ก่อให้เกิดความหวังในการรักษาโรคร้ายแรง เช่น โรคโลหิตจางชนิดเคียว หรือโรคทางพันธุกรรมอื่น ๆ อย่างไรก็ตาม ทุกก้าวย่างของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ย่อมมาพร้อมกับคำถามและประเด็นทางจริยธรรมที่สำคัญ การแก้ไขยีนในเซลล์สืบพันธุ์ หรือที่เรียกว่าการแก้ไขยีนสืบสายพันธุ์ Germline Editing ซึ่งจะส่งผลต่อลูกหลานในชั่วอายุต่อไป ได้ก่อให้เกิดข้อถกเถียงอย่างกว้างขวาง นักวิทยาศาสตร์และนักจริยธรรมทั่วโลกต่างตั้งคำถามว่า เราควรจะก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ไปได้ไกลแค่ไหน เราควรใช้เครื่องมือทรงพลังนี้เพื่ออะไร เพื่อรักษาโรคเพียงอย่างเดียว หรือเพื่อปรับปรุงมนุษย์ให้สมบูรณ์แบบขึ้นในอนาคต ประเด็นเหล่านี้เป็นหัวข้อที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบถึงผลกระทบในระยะยาวต่อสังคมและเผ่าพันธุ์มนุษย์ การวิจัยพันธุกรรมและการแก้ไขยีน ได้นำพาเรามาถึงจุดที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในระดับพื้นฐานที่สุด ทำให้เราต้องหยุดคิดถึงขอบเขตของวิทยาศาสตร์ จริยธรรม และอนาคตของมนุษยชาติ ว่าเราจะเดินหน้าไปในทิศทางใด ด้วยความรับผิดชอบและวิจารณญาณสูงสุด